สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา spoil วันนี้ผมก็จะมาดู Squid Game นะครับ อันนี้คือซีซั่น2ที่เขาปล่อยมาใน Netflix อันนี้ผมก็ มาดูครับ คุณพ่อไปทำงานฮะ มีคนสงสัยว่าอยากเห็นคุณพ่อผมจังก็ คุณพ่อผม ไปทำงานครับ ก็นะ ผมอยู่บ้านคนเดียวครับ อันนี้ไอหนูแฮมสเตอร์นะทุกคน อันนี้ไม่รู้ว่ามึงเล่น Squid Game หรือเปล่าวะมึง กูว่าน่าจะเป็นอย่างนี้เลยนะ คือมันก็
Player
นอนน่ารักอ่ะ
pass.
นอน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 
Player 218, pass.
นอนน่ารักอ่ะนอนน่ะ นอนน่ารักจังเลยนอนน่ะนอนน่ารัก นอนน่ารักจังเลย
Player 240, pass.
นอนน่ารักจังเลย
Player 101, pass.
น่ารักจังเลย
Player 001, pass. Player 199, eliminated.
อ๋อผู้เล่น Squid Game
Player 212, pass. Player 456, pass.
อันนี้อะไรวะ เงินปะ
Welcome to the second game. Choose a shape and stand in front of it. The shape you have chosen is the shape you must remove from the honeycomb. You will pass if you trim out the shape without it breaking or cracking.
กูว่าแล้ว